สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเจลอีกครั้งนะคะใน Jell Story ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในลุคแบบหวานๆนิดนึงเป็นแบบชุดไทยนะคะเป็นชุดไทยสีชมพูนะคะแล้วก็มีเครื่องประดับนะคะสีทองซึ่งลุคที่เราจะมาแต่งในวันนี้เนี่ยเป็นลุคที่แบบว่าจะไปงานแต่งงานของเจ้าสาวนะคะซึ่งแน่นอนเนี่ยเราได้รับบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจนคือเราจะไปเป็นเพื่อนเจ้าสาวนั่นเองค่ะในความเป็นเพื่อนเจ้าสาวของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยลุคที่เจลแต่งออกมาเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวชมพูทองเนาะใช้อายแชโดว์สีออกแนวสีชมพูเนาะแล้วก็มีปากแล้วก็มีตาเป็นสีชมพูและสิ่งสำคัญในวันนี้เนี่ยคือเราจะแต่งหน้าเป็นเพื่อนเจ้าสาวไปหว่านเสน่ห์ในงานแต่งงานเพื่อนรักของเรานะคะโดยเฉพาะเพื่อนเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ลุคในวันนี้จะเป็นยังไงนะคะตามไปดูกันได้เลยค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าสดกันแล้วก็โทรมๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ contact lens กันก่อนเนาะทำให้แบบว่าตาเราดูกลมโตนิดนึง วันนี้เราจะใช้สีที่เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่แบบดูธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะมาปลุกผิวให้ตื่นกันนะคะ ด้วยน้ำแร่ของ Fresh Drop ค่ะ เป็นไงบ้างแล้วเดี๋ยวจะทำให้หน้าเรา glow แล้วก็สว่างมากขึ้นนะคะ ด้วยการใช้ MAC Fix Plus นะคะ เป็นอันที่มีส่วนผสมของครีมกันแดดด้วยเนาะ เพราะว่าวันนี้เราก็จะมีการออกแดดเบาๆนะคะ ก็ทาให้ทั่วหน้านะคะ แล้วเราก็จะมาลง primer กันนะคะทำให้เครื่องสำอางเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้นนะคะ เจลใช้ของ Laura Mercier ค่ะ ก็ทำให้หน้าเราติดทนนานมากยิ่งขึ้น แต่ว่าไม่ดูหนามากไปนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาลงรองพื้นกันค่ะ เจลใช้ของ Estee Lauder นะคะ รุ่นนี้มันหนามากเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยเราจะต้องค่อยๆเกลี่ยนะคะ เกลี่ยทีละชั้นเบาๆนะ อย่าแบบว่าแต้ม 5 จุดทีเดียว เพราะว่ารองพื้นตัวนี้ค่อนข้างที่จะเกลี่ยยากมากๆ ก็ค่อยๆลงนะ ถ้าอยากให้มันหนาตรงจุดไหนส่วนไหนเนี่ยก็ค่อยๆแท็บเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ลงให้ทั่วหน้าเดี๋ยว ต่อมาเนี่ยเราจะใช้ของ City Color นะคะ เป็น Glowing Complete นะคะ เป็นเหมือน strobe อะค่ะ เป็นเหมือนทำให้หน้าเรา glow glow มากขึ้น มันจะมีส่วนผสมของ shimmer นิดนึง อันนี้ชอบมากเลย อันนี้มันจะเป็นแบบผสมสีชมพูนิดนึง แต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมันจะดูแบบว่าเป็นสีธรรมชาติเข้ากับหน้ามาก แล้วก็ลุควันนี้เป็นสีชมพูใช่ไหม เราก็ใช้ตัวนี้ทา มันก็ทำให้หน้าเราดูแบบหวานๆ ดูใสๆหน้าเงา หน้ามัน โดยไม่ตั้งใจแบบหน้าเงาเป็นหนังปลาทูเลยจ้าจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจลนะคะ จะใช้ NYX นะคะ เป็น Contour Stick นะคะ ใช้สีที่เข้มกว่าผิวเรานะคะ contour ไปตรงเหนียงก่อนเลยจ้า สร้างกรอบหน้าให้เรานะคะ โดยเจลจะแต้มเป็นจุดๆนะคะ ถามว่าทำไมต้องแต้มเป็นจุดๆ เพราะว่า ไม่มีเหตุผลค่ะ มันแค่แบบว่าจะได้ไม่เปลืองมากเท่านั้นเอง เพราะว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องเกลี่ยอยู่แล้วใช่ไหมเราก็แต้มเป็นจุดๆไปค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเจลจะ ลง contour ที่สันจมูกนะ เป็นไงบ้างอะทำให้จมูกเราเนี่ยดูเล็กลงนะคะ ก็ contour อยากได้ทรงแบบไหนก็ลงไปนะคะ แล้วเราก็จะลงคอนซีลเลอร์นะคะ ลงที่ใต้ตานะคะ วันนี้จะใช้ของคอลเลกชันนะคะ สีนี้ก็จะขาวกว่าเจลแบบประมาณ 2 เฉดนะคะ ก็ แล้วเราก็มาแต้มตรงที่ริมฝีปากล่างนะคะทำให้เหมือนแบบว่าปากเราเนี่ยดูยกขึ้นนิดนึง แบบว่าเหมือนกำลังยิ้มตลอดเวลานะคะ แล้วก็เราก็ใช้ฟองน้ำนะคะ เกลี่ยนะคะ เริ่มจากตรงสีอ่อนๆก่อนนะคะ ก็คือตรงคอนซีลเลอร์ที่เราลงไปเมื่อกี้นะคะ ก็เกลี่ยตรงคอนซีลเลอร์ก่อน แล้วเราค่อยเกลี่ยตรง contour หน้านะคะ เริ่มจากเกลี่ยตรงจมูก แล้วก็ตรง เหนียงไปจนถึงหน้าผากนะคะ ก็เก็บรายละเอียดให้ครบให้เนียนนะคะ วันนี้ก็จะต้องเนียบๆนิดนึงก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ เป็นไงบ้าง เห็นไหมเห็นไหม ก็อย่าลืมเก็บที่คอด้วยนะคะ ให้มันดูธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อด้วย Eye Primer นะคะ วันนี้เจลใช้ของ Urban Decay นะคะ ก็ทาให้ทั่วตาทั้งสองข้างนะคะ ก็ทาไปแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะคะ จะทำให้ Eye Shadow ของเราวันนี้เนี่ยติดทนนานมากขึ้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเจลจะมาใช้ลิปมันนะคะ เจลใช้ของเภสัชนะคะ ทากันไปก่อนนะคะ ทำให้แบบว่าตอนแต่งหน้าเนี่ยเราดูปากชุ่มชื่นมากขึ้นแล้วเดี๋ยวเจลมาลงในส่วนของคิ้วกันต่อนะคะ วันนี้เจลใช้ของ Cosluxe นะคะ เป็นสีคาราเมลนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างที่จะอ่อนกว่าผมนิดนึงนะคะ เราเริ่มจากการเขียนโครงของกรอบคิ้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะ เริ่มจากตรงที่หางคิ้วก่อนเนาะ วันนี้คิ้วที่เจลเขียนเนี่ยก็จะเป็นตามรูปทรงคิ้วที่เจลมีเลยเนาะ ไม่ได้ตรงมากแล้วก็ไม่ได้โค้งมากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจลจะมาปัดขนคิ้วกันต่อนะคะ ก็จะใช้อีกด้านหนึ่งของ Cosluxe เนี่ยปัดไปทั้งสองข้างค่ะ แล้วเดี๋ยวเจลจะมาถมคิ้วให้เต็มนะคะ เจลใช้ของ Night Shop นะคะ เจลจะลงไปที่หางคิ้วก่อนนะคะ เป็นสีที่เข้มกว่านะคะ ก็ เกลี่ยเข้าไปถมให้เต็มนะคะ แล้วก็ตรงขอบคิ้วเนี่ยก็ลงให้ทั่วนะคะ แล้ว เราก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ เป็นคิ้วที่แบบว่าธรรมชาติธรรมชาติหน่อยเนาะ แล้วก็ลงอีกสีนึงนะคะ อันนี้ลงเฉพาะหัวคิ้วนะคะ เบลนตรงหัวคิ้วให้แบบว่าเกลี่ยๆเข้ากันกับตรงจมูกนะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมสองข้าง ก็ไม่รู้ตรงไหม เป็นคนที่แบบว่าเขียนคิ้วไม่เก่งมากนะ ก็ อย่าเชื่อใจเรื่องคิ้วมากนะ แต่เรื่องอื่นโอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันนะคะ วันนี้จะใช้ของ Tarte นะคะ รุ่น Tarte in Bloom นะคะ โดยสีที่เราลงวันนี้นะคะ เจลจะใช้สี Sweet Heart นะคะ ทาให้ทั่วเบ้าตาเลยนะคะ ทั้งสองข้าง คือลุควันนี้เนี่ยเราจะออกมาแบบว่าแนวชมพูชมพูนิดนึง ก็ใช้สี Sweet Heart มันค่อนข้างที่จะเป็นชมพูอ่อนๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ palette ของ 4U2 กันค่ะ เจลใช้สีที่เป็น shimmer นิดนึงของทาง 4U2 นะคะ เป็นแบบว่าค่อนข้างที่จะออกชมพูอ่อนๆไปเลยนะคะ ก็ทาให้ตรง เบ้าตาชั้นที่1ของเราเนี่ยให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้สีชมพูที่เข้มกว่าอีกนิดนึงนะคะ ของ palette เนี้ยนะคะ คัดตรงเบ้าตานะคะ ให้เราดูมีแบบกระบอกตาแบบมีเงาเกิดเงาขึ้นมานิดนึงนะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็ไม่ต้องรีบทำมากนะคะ ค่อยๆคัดไปทีละชั้นนะคะ ให้เรามีชั้นนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเจลจะมาใช้ shimmer นะคะของ Wet n Wild นะคะ Loose Pigment นะคะ ชื่อสีก็บอกอยู่แล้วคือสี Rose Gold นะคะ จะทำให้ตาเราเนี่ยดูเป็นสีชมพูวิ้งแวววับมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทาตรงกลางกระบอกตานะคะ ชั้นหนึ่งของเราเวลาแบบเรากระพริบตาเนี่ยจะได้ดูแบบว่าเอ้ยชมพูวิ้งวิ้งนิดนึงชมพูหวานๆนะคะ ก็ทาทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจลจะใช้ palette อีกสีหนึ่งนะคะของ ซีนเวนาค่ะ รุ่น Make Up Studio นะคะ จะใช้สี ออกน้ำตาลค่ะ น้ำตาลที่แบบน้ำตาลเข้มๆ shimmer นะคะ ทาเป็นตัว V นะคะ ตรงที่หางตานะคะ เหมือนแบบว่าเรากำลังจะสร้างชั้น layer ของ crease เบ้าตามากขึ้นให้ชั้นตาเราเนี่ยดูลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ทาไปก่อนนะด้วยแปรงหัวแบนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยกันทีหลังนะคะ โดยจะใช้แปรง blending นะคะ เพิ่มอีกสีนึงเป็นสีแบบชมพูใน palette เดียวกันนะคะ คัดไปทั้งสองข้างค่ะ เราก็จะคัดให้เกิด crease นะคะ ทั้งสองข้างดูแบบว่าธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจลจะมาเก็บรายละเอียดนะคะ ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะของคอลเลกชันนะคะ ก็คือจากตรงใต้ตาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีแบบว่า อายแชโดว์ที่มันตกหล่นมาเยอะเนี่ย เราก็ใช้ คอนซีลเลอร์เนี้ยเก็บนะคะ แล้วก็อย่าลืมเก็บตรงหางคิ้วด้วยนะ ทำให้แบบว่าคิ้วของเราเนี่ยดูคมกริบมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูเนี้ยบ ดูแน่นนะคะ แล้วเราก็ใช้ฟองน้ำเนี่ยเกลี่ยนะคะ อาจจะใช้มือร่วมก็ได้ แต่ว่าเจอว่าใช้ฟองน้ำเนี่ยมันจะดูแบบว่าเก็บรายละเอียดได้ดีกว่านะคะ ใช้มือก็ได้นะ แต่แบบมือมันบางทีมันไม่ค่อยแบบเก็บตรงหางคิ้วอะค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ดูเนียบๆมากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งตรงใต้ตาแล้วก็หัวตานะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้อีกสีหนึ่งคือสีลาเบลนะคะ ทาไปตรงใต้ตานะคะ อันนี้ทำให้แบบว่าตาเราดูกลมมากขึ้นนะคะ ก็จะทาไปทั้งใต้ตาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เลยมาหางตานิดนึงนะคะ ให้มันดูแบบว่าเข้ากันกับสีน้ำตาลเมื่อกี้ของซีเวนาที่เราลงไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ เกลี่ยๆให้มันเข้ากันทั้งสองข้างนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจลจะมาลง ดินสอเขียนคิ้วนะคะของเมลินดาล่ะค่ะ อันนี้ก็เราจะต้องลงเป็น inliner นะคะ เราก็จะมาแบบว่าขยบหัวตานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรขยับยกก็ได้ยกหางตาขึ้นนะคะ ทาไปเป็นแบบว่า inliner นะคะ ก็ทาข้างล่างด้วยนะคะ แบบว่าทำให้ตาของเราเนี่ยดูกลมโตนะคะ ใครจะทาทั้งหมดเปลือกตาล่างก็ได้นะคะ แต่เจลเนี่ยทาแค่ครึ่งตานะคะ แบบเหมือนเป็นเทคนิคของเจลเองค่ะ แล้วเดี๋ยวจะใช้อายไลเนอร์นะคะของ Lyford นะคะ ก็เขียนนะคะ ไม่ต้องการให้แบบว่ามีหางวิงอะไรใดทั้งสิ้น ต้องการให้แบบตาเราดูกลมๆ ดูเป็นสาวไทยโบราณ สวยๆ ชมพูหวานๆ soft ๆ เบาๆ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเจลจะลงอีกสีหนึ่งคือสี Funny Girls นะคะ ของ Palette Tarte นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาระเบิดหัวตากันนะคะ ก็ทาไปทั้งสองข้างเลย ก็ทาเฉพาะตรงหัวตานะคะ มันก็จะแบบตาเราดูแบบมีความวิ้งแวววับแวววาวนิดนึง แล้วเดี๋ยวเรามาติดขนตานะคะ เจลใช้กาวติดขนตาของดูฟนะคะ แล้วขนตาวันนี้เราใช้ของ Fierce by พี่ป้อมวีดิตนะคะ ก็จะทำให้ตาเราเนี่ยดูพุ่งเจิดจรัส เพราะว่าเราเน้นที่ดวงตาค่ะ ก็ติดไปเลยทั้งสองข้างนะคะ เป็นไงอะ หลังจากที่ติดไปข้างนึงแล้ว พอมาติดข้างที่2ปุ๊บ มันติดยากมากเลย อันนี้บอกเลย แต่ว่าพอติดแล้วปุ๊บเนี่ย ทุกคนชมว่าขนตาแน่นสะพรึงมาก ด้วยความที่ขนตามันแน่นใช่ไหม เราต้องให้ขนตาจริงและขนตาปลอมเนี่ยมันเข้ากันเนาะ ก็จะใช้ มัสคาร่าเนี่ยปัดไป วันนี้จะใช้ของ Maybelline นะคะ รุ่น Put Up Drama แล้วก็เดี๋ยวเจลจะมาทาแป้งนะคะของ Cover Mark นะคะ ทำให้รองพื้นแล้วคอนซีลเลอร์ แล้วก็อะไรบนหน้าเราที่เราเซตไปเมื่อสักครู่เนี่ยแล้วเนี่ยเซตให้ทั่วนะคะ ก็ทาไปให้ทั่วหน้านะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นของหน้าเรา แล้วก็ตรงใต้ตาเนี่ยเจลจะลงของเมลินนะคะ เป็นแป้งอันนี้เจลแบบเหมือนแบบเป็นแป้งประจำตัวต้องพกเอาไว้ถ้าอยากให้หน้าเนียนนะ พกตัวนี้เอาไว้เลยสาวผิวแทนหน้าไทยอะไรเงี้ย มีสีผิวแบบเจลเนี่ย ตัวนี้เลิศมาก อันนี้อยากรีวิวมาหลายทีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเวลาโอกาสได้รีวิวสักทีนะคะ จากนั้นเราจะมาสร้างสันจมูกนะคะ ด้วย contour แบบฝุ่นนะคะ เจลใช้ของ City Color นะคะ รุ่น Matte Bronzer นะคะ ก็ สร้างสันจมูกนะคะของเรานะคะ แล้ว ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้แปรงหัวกลมๆแบนๆอีกอันนึงนะคะ contour ไปตรงเหนียงตรงแก้มนะคะ ให้หน้าเราเนี่ยดูตอบมากยิ่งขึ้น ถึงแม้ว่าจะหน้าไทยยังไงเนี่ย หน้าเราต้องเล็กนะคะ มองข้างในต้องดูแบบว่ามีความเล็ก shape นะคะ แล้วเจลก็จะใช้ ที่ปัดแก้มนะคะของ NARS นะคะ รุ่น NARS Orgasm นะคะ วันนี้จะแบบว่าออกสีชมพูนะคะ ก็ทาเป็นตรงตัว C นะคะ เห็นเจลทาไหมก็จะขึ้นไปตรงแบบว่าหางคิ้วนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวจะใช้ Sleek นะคะ เป็น blush on นะคะ สี Rose Gold เลย ก็คือตามธีมของเราในวันนี้นะคะ ก็จะออกแบบว่าชมพูทองๆนิดนึงนะคะ ก็ปัดไปตรงที่เราไฮไลท์ตรงใต้ตาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาไฮไลท์แบบเจิดๆนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้วย Highlighting ของ เบก้านะคะ สี Champagne Pop นะคะ เจลก็ทาตรงสันจมูก ตรงหน้าแก้ม ตรงใต้คาง แล้วก็ตรงกระจับปากนิดนึง ให้แบบว่าเรามีกระจับปากสวยๆ แล้วก็ตรงหน้าผากนะคะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเจลจะใช้ลิปนะคะ เป็นลิป crayon นะคะของ Golden Rose นะคะ สีออกชมพูนะคะ วันนี้ก็ทาให้ทั่วปากด้านนอกนะคะทำกรอบที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวเจลจะใช้ MAC รุ่น Retro Matte นะคะ สี Burnt Spice นะคะ ทาให้ทั่วปากทับอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะได้สีชมพูอ่อนๆ หวานๆ สาวไทย หลังจากนั้นนะคะ เจจะใช้ Shimmer Lotion นะคะของ The Body Shop นะคะ เป็นกลิ่น Cranberry Joy นะคะ ก็ทาให้ทั่วตรงที่เราจะต้องโชว์นะคะ เพราะวันนี้เราต้องโชว์ไหล่โชว์แขนข้างหนึ่งเนาะ ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยดู glow มากๆเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจลจะลงไฮไลท์ตรงไหปลาร้านะคะ แล้วก็ตรงหัวไหล่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะให้แบบว่าแสงมันตกกระทบตรงหัวไหล่เรานะคะ ก็จะได้ดูเป็นแบบว่าสาวตัวเล็กนิดนึงนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครอยากดู finish look นะคะ ก็ตามไปดูกันได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ Complete Look ในวันนี้นะคะ ก็เป็นแบบสีแนวชมพูเนาะ ซึ่ง key highlight หลักของเราที่ใช้วันนี้ของทุกอย่างที่ใช้วันนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปในคลิปเลยก็คือเราจะเน้นสีชมพูนะคะ ที่เราใช้ทั้งหมดเนาะ ตั้งแต่อายแชโดว์สีปากแล้วก็สีแก้มนะคะ เพราะว่าจะได้เข้ากับชุดไทยที่เราใส่วันนี้นี่เองนะคะ ก็จะเป็นแบบสาวหวานๆนิดนึงเนาะประมาณนี้ แล้วก็ขนตาก็แผ่กิ่งก้านสาขามากเลยด้วยขนตาของพี่เป้ามินินะคะ ซึ่งเราจะเน้นตรงดวงตาเนาะ เพราะว่าสาวไทยเนี่ยมีดวงตาที่กลมโตแล้วก็คมชัดมากนะคะ แล้วก็ปากเนี่ยก็เป็นปากอ่อนๆ สีอ่อนๆ สีชมพูนิดนึงให้มันดูหวานดู soft มากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคนะคะสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปอื่นๆของเจลเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะตามไปที่ www.jellstory.com นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะใต้คลิปนี้นะคะ หรือตามไปดู activity ต่างๆของเจลนะคะ ได้ที่ facebook.com/jellstory ค่ะสำหรับวันนี้เจลขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ